Endlessly for you, for you, for you.
เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ANNING Baker นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวปืน Barret Siege นะครับผมอ่าเป็นปืนสไนใหม่นั่นเองนะครับผมก็คือ Barret นะครับผมลาย Siege นะครับผมโอเคนะครับอ่ารายละเอียดปืนนี้นะครับผมโอเคนะครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เต็มนะครับ recoil ศูนย์ fire rate ศูนย์ Accuracy และ Accuracy เนี่ย Accuracy และ Accuracy เนี่ยหนึ่งร้อยนะครับผมในหนึ่งแม็กจะมีอยู่ห้านัดกระสุนสำรองอีกสิบห้านัดนะครับผมโอเคนะครับอ่าลวดลายก็เป็นประมาณนี้นะครับเวลาถือถือว่าลายนี้สวยเลยนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็คือลายที่อยู่ในคลังนะครับก็ยังสวยอยู่นะครับส่วนเงื่อนไขการได้มานะครับผมก็ก็คือเนี่ยใช้ไอ้ cash เนี่ยหรือ ดี อี เนี่ยให้ครบ ห้าหมื่น ดี อี คือใช้นะสมมติมีอยู่แล้วคือเติมไว้ตั้งนานแล้ว ห้าหมื่น ดี อี อย่างเงี้ยก็ใช้นะครับผมสมมติเอ่อผมเติมไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว เจ็ดหมื่น ดี อี อ่าแต่ผมยังไม่ได้ใช้อ้าวกิจกรรมนี้มาพอดีผมก็ใช้แค่ใช้ ห้าหมื่น ดี อี นะครับก็มีสิทธิ์ได้รับปืนนี้นะครับผมก็ไปกดรับได้ที่หน้าเว็บเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description นะครับผมโอเคนะครับโอเค ห้าหมื่น ดี อี นะครับหรือว่าใครที่ไม่ได้เติมไว้หรือว่ายังไม่ได้ใช้อะไรเลยเนี่ยก็เติมเข้าไปครับประมาณห้าร้อยบาทนะครับผมก็คือห้าร้อยบาทนั่นแหละเติมเข้าไปห้าร้อยบาทนะครับผมก็จะได้มา ห้าหมื่น ดี อี แล้วก็ใช้ซะคือต้องใช้ด้วยนะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออะไรก็ซื้อไปเถอะนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะโอเคไปเราไปลองกันด่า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 นนี้ละกันด่านใหม่นะครับเอ่อหาจุดหาจุดรีวิวก่อนนะครับแป๊บหนึ่งเอาเป็นจุดนี้ละกันนะครับไกลๆหน่อยนี่เลยโอเคหนึ่งตัวสองตัวพอแล้วมั้งพอแล้วแหละ นะครับ โอเค สำหรับลวดลายของปืนนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงเงา ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ อ่ะ นี่ครับ เวลาอยู่ในเงา มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม มันก็จะมีไฟ เห็นไหม มันจะมีไฟอยู่สามจุดหนึ่งตรงปลายกระบอกปืนนะครับผม แล้วก็ตรงข้างๆของปืน แล้วก็ตรงกล้อง กล้องเล็งนะครับ จะมีไฟอยู่นะครับผม ไฟสีฟ้า ปืนนี้ก็ทำออกมาได้สวยเลยนะครับ นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือเวลาอยู่กลางแดดนะ นี่เวลาอยู่กลางแดดเป็นอย่างนี้ ถามว่าปืนนี้มันออกมาตั้งนานแล้วนะ ทำไมเพิ่งมารีวิว อ๋อ ก็ตอนมันออกมาเนี่ย คือผมก็ได้เลยนะ ผมก็คือผมก็ใช้ไป ห้าหมื่น ดี อี นั่นแหละ ก็คือได้ปืนนี้เลย ตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอนมันออกนั่นแหละ ตอนมันอัพแพดนั่นแหละ แต่ว่าตอนนั้นอ่ะ ผมอยู่ต่างจังหวัดไง คือผม ตอนนั้นผมก็มีแค่โน้ตบุ๊กหนึ่งตัว เล่นกระตุกกระตุกเน็ตก็กากากแชร์จากโทรศัพท์ไง มันก็ไม่ได้ คือจะอัดมันแค่เล่นมันก็ยังกระตุกกระตุกจะให้อัดวิดีโอรีวิวยังมันก็ยังไงยังไงอยู่ ตอนนี้ก็ถือโอกาสกลับมานะครับผม คนอื่นวันสงกรานต์เนี่ยเขาไปไปเที่ยววันสงกรานต์ผมกลับมานะ กลับมาจากต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ อ่าลายก็เป็นประมาณนี้ อ่า เวลาดูโดนแดดก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวดู speed ในการยิงว่ามันจะเร็วขนาดไหนนะครับผม ผมจะยิงแบบสับไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะ โอเค ก็บอกก่อนผมไม่มีถุงมือคือไม่ได้ใส่สับไว้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใส่ถุงมือสับไว้ก็คือเป็นตัวร่อนจ้อนนะครับผมสังเกตได้ตอนเริ่มคลิปนะครับผม โอเค มาดูกัน อ่ะโทษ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 กดเบิ้ลนี่ครับ อันนี้ก็เวลา reload นะ โอเค ปืนนี้ผมว่าช้านะ คือสิ่งข้อเสียของมันก็คือมันแรงถูกไหมอ่า มันแรง อ่า damage มันหนึ่งร้อยอันนี้ อันนี้คือตามสเปคมันนะ มันแรง damage มันหนึ่งร้อยโอเค อือหือโหยิงไม่แตกเว้ยอ่า ผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ รี เอ่อ คือปกติเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยเล่น snipe อยู่แล้ว ก็คือเล่น snipe ไม่เป็นนั่นแหละนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า ความไวในการยิงของมันก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ปืนของปืนนี้นะครับ speed ในการวิ่งก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใส่รองเท้าก็คือตัวร่อนจ้อนนะ ไม่ไม่ได้ชุดเต็มอะไร ไม่ได้ใส่กรงใส่เกราะอะไร นะครับ speed ในการวิ่งก็เป็นประมาณนี้ ถือว่าช้าเลย ช้ามาก แล้วเวลายิงเนี่ย คือเนี่ย คือสังเกตไหมเวลายิง ปึ้ง มันชัก เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย มันชัก เขาเรียกอะไรวะ เออ มันชักไอเนี่ย ไอตรง ไอนี่กระสุนน่ะ เนี่ย มันเลยทำให้ช้านะครับ ปืนนี้ ก็ด้วยที่ damage มันหนึ่งร้อยนะครับผมทำให้ จี เอ็ม ทาง จี เอ็ม เขาก็ต้องใส่ข้อเสียมาด้วย ไม่งั้นมันก็โกงเกินไปนะครับผม อันนี้ก็คือเวลายิงแบบไม่กด คิว คิว หรือไม่กด สามหนึ่ง นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับผม รายละเอียดมันเยอะปืนนี้เพราะมันเพิ่งมาใหม่ นะครับ ปืนนี้นะครับ อีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือ นะครับ อ่ะ เรากลับเป้า เวลาเรายิง สมมุติเรา อันนี้คือผมไม่ได้ซูมใช่ไหมอ่ะ เวลาเราซูมปุ๊บ กดยิง เป้ามันจะไม่กลับนะครับผม ก็คือไอเออเขาเรียกอะไร ซูมเนี่ย ไอตรงที่เราซูมเข้าไปเนี่ย มันจะไม่กลับ เนี่ย คือเรากดปล่อย เราซูมไว้ปุ๊บ เราสามารถยิงได้ต่อเนื่องเลย อย่างเงี้ย ปุ้ง แล้วก็ ปึ้งอีกตัวหนึ่ง แต่ก็มันจะมี delay หน่อยหนึ่ง เอาใหม่นะครับ สมมติ อ่ะ เราเจอตัวนี้ ปุ๊บ อ่ะ อยู่ มันมี delay หน่อยหนึ่ง อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ reload อยู่ โอเค นะครับ มันจะมี delay หน่อยหนึ่ง ปุ๊บ แล้วก็ delay โอเค ก็สามารถยิงต่อเนื่องได้เลยนะครับ เนี่ย นะครับ โดยที่ไม่ต้องแบบ มาแบบ ปุ๊บ แล้วก็มารอ ช้ากว่าอีก นะครับ ถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ย ก็สามารถยิงอย่างนี้ได้เลยนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ ปึ้ม รอแป๊บหนึ่ง ประมาณสองวิ สองวิ สามวิได้ประมาณนี้นะครับ สามวิ ประมาณสามวิ นะครับผม อ่า เดี๋ยวลองนี้กี่วิ แป๊บหนึ่ง มาใหม่ใหม่ นะครับ แล้วแต่ถนัดแล้วกัน พอๆกันแหละ แต่ว่า ผมว่าอย่างเงี้ยมันจะไอ้นี่กว่า เนี่ย แต่มันบาง ถ้าทำอย่างนี้บางทีมันกระสุนมันก็ไม่ตรงนะ เนี่ย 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 กระสุนบางทีทำเงี้ย คือถ้าเราไม่สับเนี่ย มันก็ไม่ตรง ถ้าเราขึ้นลำใหม่นะครับผม เวลาเรายิงแล้วขึ้นลำใหม่กระสุนก็จะตรง แล้วแต่ถนัดแล้วกันนะครับ เอายิงไม่ออกอีก ขึ้นลำใหม่กระสุนมันก็จะตรงนะครับ อ่าแล้วแต่ถนัดนะครับ ก็บอกเป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราคลิกเวลาเราซูมไปแล้วเนี่ย เรากดยิงไป ปุ้งเงี้ย เป้ามันจะเขาเรียกอะไรไอ้ตรงกล้องเนี่ยมันจะไม่ไอ้อย่างปืนอื่นเวลายิงปุ้ง มันก็จะกลับอะไรประมาณเนี้ยคือแบบปุ้ง แล้วมันจะกลับมาเป็นในรูปนี้นะครับผม สำหรับเจ้า Barrett เนี่ยมันจะยิงปึ้งแล้วมันจะ กล้องเนี่ย มันจะไม่ คือมันทำมาเพื่อเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่า ปึ้ง เราสามารถยิงต่อได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือปึ้งนึงแล้วก็ต่อ ปึ้งซ้ำอะไรเงี้ยศัตรูไม่ตายแล้วก็สามารถซ้ำได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องถอนซูมนะครับ อ่านะครับ โดยที่ไม่ต้องถอนซูมนะครับผม โอเคนะครับ ก็สามารถยิงได้โดยที่ไม่ต้องถอนซูมนะ ปึ้ง เพราะว่าปืนนี้มันแบบเหมือนมันออกแบบมานะแบบที่ผมพูดไปนะครับผมมันออกเหมือนมันออกแบบมาว่า สามารถยิงปึ้งแล้วก็ยิงซ้ำอีกลูกอีกนัดหนึ่งแต่ delay ประมาณสามวิอะไรอย่างนี้ delay ประมาณสามวิสองวิแล้วแต่ นะครับผม ประมาณสามวิแหละสำหรับผมผมว่าประมาณสามวิ นะครับผม เวลาซูมไปกล้องไอ้กล้องมันก็จะไม่ถอนซูมเองเวลายิงเสร็จสามารถยิงต่อได้เลยนะครับผม โอเค มา ถึงเรื่องเนื้อเนื้อเราบ้าง มาดูว่า damage ระยะนี้นะก็ระยะระยะปกติของ snipe นั่นแหละ ว่าจุดไหนกี่นัดตาย มาเท้าก่อน ผมจะยิงแบบไม่กด คิว คิว ไม่กดสามหนึ่งไม่ก็คือยิงไม่สับอะนะครับผมเพื่อบางทียิงสับเนี่ยมันเกิดพลาด นะครับผมหรือว่ามัน มันไม่แน่นอนทำให้บางทีมันต้องมายิงซ้ำอีกรอบหนึ่งมันจะ ไม่มันจะพลาดได้นะครับผมโอเค นะครับแต่เรามาลองยิงเท้าก่อนกี่นัดตาย เท้าหนึ่งนัดตายครับ ต่อไปขาครับ หนึ่งนัดตายครับ ต่อไปท้องครับ ต่อไปอกครับ ต่อไปหัวครับ นะครับก็ประมาณนี้ นะครับผมก็คือเปรียบเทียบได้ว่าไอ้พวกตัวเทนเป้า training ของเราเนี่ย มันเป็นประมาณแบบ เหมือน ตัวละครที่ ไม่ได้ใส่เอ่อไม่ได้ใส่เกราะไม่ได้คือไม่ไม่ได้ใส่เกราะไม่ได้ใส่อะไรพวกพวกชุดเต็มนะครับผมมันก็จะ นัดเดียวตาย แต่มันก็มีโอกาสที่ยิงแล้วมันอีกฝ่ายจะไม่ตายนะครับผมอย่างที่ผมพูดไป เนื่องจากบางทีเราควิกไวเกินไป อีกฝ่ายก็อาจจะไม่ตายได้นะครับผมแบบมันฟิวอีกฝ่ายอาจจะไม่ตายเลือดอาจจะเหลือหนึ่งหรือสอง นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บางทีติดเกราะนะครับผมอีกฝ่ายใส่เกราะใส่เกราะร้อยเงี้ยบางทีนัดเดียวมันก็ไม่ตายสองนัดสองถึงจะตาย ก็คือถ้ายิงแล้วไม่ตายหนึ่ง คือมันจะมีเปอร์เซ็นต์ก็คือแบบหนึ่งเลยเนี่ย บางทีเราสับไวเกินไปหรือแบบยิงแล้วเราสะบัดแบบ เงี้ย เรายิงแล้วแบบสะบัดอะไรเงี้ย บางทีมันทำให้เหมือนมันลดลดแรงลด damage นิดนึงทำให้อีกฝ่ายเหลือหนึ่งเหลือสองอะไรเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งก็คืออีกศัตรูใส่เกราะนะศัตรูใส่เกราะ นะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือศัตรูมันใส่เกราะ ใส่เกราะใส่หมวกใส่อะไรพวกเนี้ยที่มันเพิ่ม เพิ่มความถึกนะครับผมทำให้ยิงนัดเดียวแล้วไม่ตายต้องซ้ำสองนัดนะครับผมเป็นสองนัด อย่างที่เอาเอาที่ผมเคยเจอเลยนะยิงนัดเดียวแล้วไม่ตายผมเคยเจอนะครับผมแต่ว่า ยิงสองนัด ยิงสองนัดแล้วไม่ตายเนี่ย ก็ไม่เคยเจอนะ เพราะว่าคือถ้ายิงสามนัดแล้วไม่ยิงสามนัดแล้วไม่ตายเนี่ย ก็คือบางทีเราอาจจะยิงเฉี่ยว แต่เราคิดว่าโดนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผม แบบเรายิงเงี้ย โดนหรือเปล่าอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะ สำหรับปืนนี้ สำหรับใครที่ไม่มีงบหรือว่าต้นทุนน้อยหรือว่าเออเอาง่ายๆก็คือแบบ เล่นเกมกะ เล่นเกมไม่เติมเล่น ด้วยฝีมือของตัวเอง เล่นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็สามารถซื้อเจ้า Barrett ตัวนี้นะครับผม ก็คือ Barrett ที่เป็นตัว original ตัวที่ไม่มีลายเนี่ย สามารถซื้อได้ที่ช็อปนะครับผมด้วยราคา รู้สึกจะ เจ็ดหมื่นห้าพัน เอส พี นะครับผม โอเคครับ โอเคครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ